นี่เป็นทีมที่ 3 ของโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช ในวันนี้นะครับ ในรุ่นนี้เรามีทั้งหมด 20 คนแบ่งเป็น 3 ทีมแดงเหลืองเขียว กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีน้อยที่สุด เราแบ่งก็เป็น 7 7 และ 6 คนนี้มี 6 คน แต่ 6 คนนั้นขึ้นไปเป็น victim 1 เหลือ 5 คนเท่านั้น น้อยที่สุดหลังที่สุดผมไม่แน่ใจว่าความยุ่งยากอุปสรรคตรงนี้จะทำให้การสอบนั้นยุ่งยากขนาดไหน เราจะมาลองดูกัน แต่ต้องบอกได้เลยว่า เมื่อกี้นี้ทีมที่ 2 ก็ผ่านนะครับ เพราะว่าทำเวลา 2 นาทีกว่าๆเนาะ2 นาที 17 วินาทีเท่านั้นเอง แล้วก็มีข้อผิดพลาดแค่เรื่องเดียว ก็คือการนับจำนวนนับคนอะไรเหมือนกันเนี่ย คือเวลาเราสื่อสารเนี่ย เรื่องของการนับเรื่อง identify ผู้ที่ทำงานเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ แต่เรามักจะพลาด แต่แค่พลาดข้อเดียวผ่านแน่นอน เรามาดูกันนะครับ ทีมที่ 3 ทีมสีเขียว ซึ่งมีคนน้อยที่สุดจะผ่านระดับไหนลองดูกันครับ เตรียมนะครับ เวลาพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
ผมจะนับ 3 นะครับ 1 2 3 เริ่ม
จับเวลาค่ะ
สองหนึ่งหนึ่งไป
เมื่อเริ่มก็คือผู้ป่วยนะครับ จะถูกส่งลงมา
10 วินาทีค่ะ
10 วินาทีผ่านไป ผู้ป่วยลงมาจากอาคาร 3 ชั้น หมดสตินะครับ เมื่อลงมาที่
20 วินาที
20 วินาที stretcher นะครับ จริงๆมันจะต้องเข็นไปเลย แต่อย่างที่เรียนตั้งแต่ต้นเนื่องจากว่ารถมันเสียกลางคัน เราก็เลยใช้ถือว่าเป็นเตียง
30 วินาที
30 วินาทีผ่าน ถือว่าเป็นเตียงการยกออกจากเตียงต้องมีขั้นตอนนะครับ อย่างตัวนี้เขาใช้ 3 ขั้นหรือ 3 step
40 วินาที
40 วินาทีผ่าน
สี่เก้าเด็กตั้งแต่ผู้ป่วยไปที่ปลอดภัยสารเต้ ห้า เจ็ดหนึ่ง
ออกจากเตียงในโรงพยาบาลใช้เวลาอย่างนี้ครับ 50 วินาที
สามหัวผล ยกเก้าเจ็ดหัวผล
60 วินาที
60 วินาที 1 นาทีผ่านครับ ตอนนี้กำลังเคลื่อนเราสมมุติว่าออกจากที่ตั้งจะไปจุดปลอดภัยนะครับ ก็จะนำขึ้นบันได เวลานำขึ้นบันไดนั้น เท้าเราไม่กลับก็ได้เพียงแต่ว่ายกหัวให้สูงไว้นะครับ สังเกตดูนะครับ การใช้ soft stretcher เคลื่อนที่
1นาที 20 วินาที
1 นาที 20 วินาที มือหน้าหงายมือหลังคว่ำนะครับ อันนี้ไปถึงปรากฏว่าได้พบว่ามีน้ำท่วมในบริเวณที่จะไปจุดปลอดภัย เมื่อน้ำท่วมเขาจะต้องยกขึ้นระดับไหล่
1 นาที 30
1 นาทีกับ
40 วินาที
40 วินาทีนะครับ
เดี๋ยวลองให้ลงกับแขนทราบ หนึ่งสองสาม มาเดิน
วันนี้มาถึงจุดปลอดภัย
หยุด
1นาที 50
แล้วครับ
เตรียมวางเท้าลงหัว
1 นาที
50
50 วินาที
1 2 3วาง
นะครับสำคัญมากต้องวางมีเท้ารองหัว head protection นะครับและจะต้อง
2 นาที
spinal management นะครับมีการกริป
หยุดเวลา
หยุดเวลา
2 นาที 8 วินาที
2นาที8วินาทีทำสถิติดีที่สุดนะครับ2นาที8วินาทีกล้องไม่ต้องหยุดเลยครับเดินทางต่อกล้องโอเคนั่งลงครับต่อไปนี้จะเป็นการประเมินครั้งสุดท้ายท่านผู้อำนวยการขอเชิญอาจารย์จงวลีเป็นการปิด การอบรมในครั้งนี้ด้วยนะครับ กล้องก็ยังคงถ่ายอยู่ ถือว่าสำหรับการรายงาน จะผ่านไม่ผ่านท่านอาจารย์จงวลีผู้อำนวยการสมาคมฟาร่าจะเป็นคนแจ้งให้พวกเราทราบเชิญครับ
ทีมนี้ทำเวลาได้ไวมากนะคะ ออกคำสั่งได้ดีแล้วก็ ใครนะ ทีมเคลื่อนย้ายอ่ะได้เปรียบเพราะเป็นคนที่ตัวใหญ่ๆนั่นเลยใช่ไหมคะ แรงดีนะคะแต่จะมีผิดแรกเลย คือ มือหน้าคน ที่เป็นเฮดใช่ไหมฮะมือหน้าไม่หงายนะคะคว่ำทั้งสองมือเลยอันนั้นหนึ่งละนะคะ แล้ว <laughs> แต่ก็โอเคค่ะมาพอมาถึงตรงนี้จะบอกว่ามันถูกต้องนะคะตอนที่ head grip แต่เท่าที่ดูเนี่ยด้วยหนูรีบ เหมือนจะ jaw thrust ใช่ไหม head grip ไม่ใช่ jaw thrust นะคะแต่ก็ไม่ผิดนะคะเพราะหัวเขาไม่ได้ตกมาที่พื้นนะคะแต่ก็จริงๆแล้วมันต้องจับให้ถูกนะคะก็จะมีที่ผิดแน่ๆก็คือ1คะแนนเท่านั้นเองนะคะก็ผ่านค่ะ
ผ่านครับปรบมือ
นะคะผ่านค่ะ ทำเวลาได้ดีมาก
ก่อนจะจากลาจากศูนย์ฟาร่าก็คงต้องขอท่าน มาคอมเมนต์หน่อยโดยเฉพาะหัวหน้า head ของทั้ง3ทีมนะครับปรบมือกับ head สีแดงครับขึ้นมาตรงนี้เลยครับ โอเคยืนข้างๆอ่ะ ทำไมถึงมาจัดการอบรมหลักสูตรนี้และจัดการอบรมหลักสูตรนี้ที่เรียกว่าบูรณาการ การช่วยผู้ป่วยวิกฤตในโรงพยาบาลอาคารสูง โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชคิดอย่างไรจึงได้มาขอให้ฟาร่าจัดให้เชิญพูดครับ
ครับ เนื่องจากโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชเรานะครับ เคยอบรมหลักสูตรนี้กับฟาร่ามาก่อนแล้ว ตั้งแต่ 15 ปีก่อนนะครับ แล้วก็ทุกอย่างออกมาดีทั้งหมดเลย เพียงแต่ว่าในช่วงหลัง ตอนเปลี่ยนผู้อำนวยการมาหลายท่านทำให้ ไม่ต่อเนื่องครับทำให้ เจ้าหน้าที่ใหม่ๆที่เข้ามาหรือเจ้าหน้าที่เก่าที่ไม่ได้รับการฟื้นฟูเนี่ย อาจจะจำไม่แม่นหรืออาจจะลืมไปว่าต้องทำอะไรยังไงนะครับ เกี่ยวกับความปลอดภัยของตัวเอง แล้วก็ผู้มารับบริการทุกคนนะครับ พอมาถึงท่านผู้อำนวยการท่านนี้นะครับ ซึ่งท่านก็ให้ความสำคัญแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราจะต้องผ่านประเมิน HA ให้ได้นะครับ แล้วก็ตรงประเมิน HA เนี่ยข้อนี้เป็นข้อสำคัญมากเลยที่โรงพยาบาลเรายังขาดอยู่นะครับ ท่านผู้อำนวยการเลยส่งพวกเราทั้งหมดมาเพื่อมาเรียนรู้ และต่อไปก็อาจจะต้องถ่ายทอดนะครับ ถ่ายทอดสิ่งที่เราเรียนรู้ทั้งหมดเนี่ยแก่เจ้าหน้าที่ของเราทุกคนเพื่อให้ทุกคนได้มีความปลอดภัย แล้วก็ดูแลทุกคนที่เข้ามาอยู่ในโรงพยาบาลให้ปลอดภัยด้วยครับขอบคุณครับ
นะครับคำถามผมยังมีนะครับ ท่านคิดว่าการที่มาอบรมเนี่ยได้อะไรตามที่ต้องการหรือไม่วันนี้ได้อะไรไปสมใจไหมเชิญตอบครับ
ครับผม บอกตรงๆเลยครับว่าที่มาครั้งนี้เนี่ย ผมก็ไม่คิดว่า จะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องลอกหนีไฟ หรืออะไรตรงเนี้ยได้เร็วแล้วก็ได้ดีแล้วก็ ไงล่ะ ทุกคนเนี่ยสามารถเรียนรู้กันได้ดีมาก แล้วก็ทุกคนรักสามัคคีกัน มีอะไรช่วยกันทั้งหมดเลยครับ ไม่คิดว่าโรงพยาบาลเราจะเป็นแบบนี้ ทั้งๆที่ทุกคนเนี่ยแทบจะไม่รู้จักกันเลยนะครับ แต่พอมาถึงที่นี่ ไม่รู้เป็นไงมันมีมนต์ขลังอะไรหรือเปล่าทำให้พวกเรา ทำอะไรด้วยกันแล้วก็รักกันมากสามัคคีกันมากเลย มีอะไรช่วยกันทำแล้วทำเร็วมากๆเลยครับ แล้วผมก็คิดว่าการที่มันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ ที่เป็นแบบนี้ได้ เพราะว่ามีคนที่ช่วยหล่อหลอมที่ช่วยขัดเกลาที่ช่วยแบบแนะนำความรู้ ความ อะไรประสบการณ์ต่างๆ ที่ท่านได้เคยสัมผัสมาแล้ว ท่านได้เคยเรียนรู้มาแล้ว ท่านได้เจ็บปวดมาแล้ว ให้พวกเราได้ ปรับตัวปรับใจแล้วก็ว่าจะเจออะไรกลับไปเนี่ย อาจจะไม่ใช่สวยงามอย่างที่คิดนะ อาจจะต้องไปเจออุปสรรคอีกเยอะแยะเลย อาจจะทำสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ตาม แต่ถ้าเราช่วยกันทำเนี่ย โอกาสที่สำเร็จมันก็มีครับ
ครับผมฉีดวัคซีนให้ผมบอกว่าการทำงานเนี่ยถ้าเสียสละแล้วต้องพร้อมกับเรื่องของการอดทนนะครับ บอกแนะนำตัวนิดหนึ่งครับเชิญ
ครับผมณัฐชัยสุนทิเนนนะครับตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษ กลุ่มงานอาชีวเวชกรรม โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชครับ
ขอบพระคุณครับปรบมือให้ด้วยครับต่อไปเทสของปีที่2ครับเอาให้พวกเราฟังสิครับว่ารู้สึกยังไงกับการอบรมครั้งนี้บอกแนะนำตัววิชาชีพก่อนด้วยนะครับเชิญครับ
ขอบคุณครับ
ชื่อเรนะคะ เรวดีเศรษฐกิจ เป็นพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ เป็นหัวหน้าหอผู้ป่วยหนักทารกแรกเกิดโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชนะคะ รู้สึกว่า3วันที่มาเนี่ยนะคะ รู้สึกว่าตอนแรกก็เกร็งๆนะคะ เพราะเขาบอกว่าเอามาปล่อยทิ้งไว้ แต่ว่าจริงๆแล้ว3วันนี้นะคะ ตอนแรกคิดว่าจะลำบากลำบน แต่จริงๆแล้วมันเป็น3วันที่มีความสุขมากเลยค่ะ สุขแล้วก็สนุกนะคะ ได้ทั้งความรู้ได้ทั้งเพื่อนใหม่น้องน้องในที่ทำงานที่ไม่เคยรู้จักกัน แล้วก็ไม่เคยเห็นหน้ากันก็ได้รู้จักกันนะคะ สัมพันธภาพที่ดี แล้วก็ได้ความรู้ได้ประสบการณ์ แล้วก็ได้โอกาสในการที่ได้ เรียนรู้ในเรื่องของการใช้รอกหนีไฟการเคลื่อนย้ายคนไข้ในอาคารสูงที่มันมีความท้าทายแล้วก็มีความยากทั้ง3ระดับเนี่ยนะคะก็รู้สึกว่ามีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นแล้วยิ่งเมื่อกี้ได้ทำบททดสอบนะคะยังรู้สึกว่าตัวเองมีความมั่นใจมากขึ้นตอนซ้อมพอมีอาจารย์อยู่ด้วยเราก็ว่ามั่นใจระดับหนึ่งแต่พอเมื่อกี้พอได้ผ่านบททดสอบและทำได้ด้วยตัวเองยิ่งรู้สึกว่ามีความมั่นใจในการทำงานมากขึ้นแล้วก็รู้สึก happy มากเลยค่ะอาจารย์ขอบคุณอาจารย์
หนูเป็นพยาบาล
เป็นพยาบาลเอ็นใช่ค่ะ
หนูเป็นพยาบาลใช่ไหม หนูเป็นเฮดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หนูรู้ไหมว่าเมื่อก่อนเนี้ยอาจารย์ไม่เคยได้แตะต้องหนูเลยเพราะว่าเวลาเข้าไปในโรงพยาบาลนะครับท่านผู้ชมพยาบาลไม่เกี่ยวหมอไม่เกี่ยว ถามจริงๆพยาบาลอยู่วอร์ด เกี่ยวไหม
เกี่ยวค่ะเพราะว่าเรามีคนไข้ที่ช่วยเหลือแล้วก็ดูแลตัวเองไม่ได้อยู่ในกำมือของเราถ้าเกิดเหตุหรือมีปัญหาอะไรเราก็ต้อง ช่วยเขาในการ ให้รอดปลอดภัยจากสภาวะนั้นนะคะหรือว่าภัยที่เขากำลังจะมาถึงตัวเขาอย่างเงี้ยค่ะ
หนูลองบอกกับคนที่เป็นวิชาชีพพยาบาลด้วยกันสิครับหันไปมองกล้องครับ บอกพยาบาลเขาควรจะคิดยังไง หนูทำหน้าที่ jump master อยู่ข้างบนด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เมื่อก่อนนี้เขาจะให้โทษนะฮะเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเวรเปลช่างขึ้นไปทำหนูคิดว่าหนูไปทำเนี่ยมันเหมาะสมไหม ที่ขึ้นไปทำอย่างนั้นอ่ะดีไหม
ก็ท้าทายดีนะคะ
แล้วทำได้ไหม
ก็ทำได้นะคะตอนแรกคิดว่าตัวเองจะทำไม่ได้หนึ่งคือกลัวความสูงแล้วก็สองเราไม่มีความรู้ในเรื่องของตรงนี้เลยนะคะแล้วก็คือถ้าเราได้มีการเรียนรู้ที่อะไรมันเป็น ในเรื่องของความรู้ความสามารถที่มันถูกต้องอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถที่จะทำได้ต่อให้เราเป็นไม่ว่าจะเป็นพยาบาลเป็นหมอหรือว่าเป็นเภสัชหรือว่าแม้แต่เป็นเวรเปรหรือว่าเป็นน้องที่เป็นช่างหรืออะไรเงี้ยก็สามารถทำได้นะคะถ้า
ทุกคนทำได้
ทุกคนทำได้ค่ะ
แต่เวลาเกิดเหตุ ที่บนวอร์ด ใครจะต้องมีคนจัดการทันทีในวินาทีแรก
คนที่อยู่ใกล้ชิดคนไข้ที่สุดก็คือ in charge ค่ะ in charge จะต้อง manage ว่าคนไข้เนี่ย คนไหนที่เหมาะสมในการที่จะต้องเคลื่อนย้ายแบบไหนถ้าเดินได้ก็โอเคว่าเขาต้องเดินไปแต่ถ้าเกิดเขาเดินไม่ได้เราก็ต้องช่วยเหลือหรือว่านำพาเขาไปในที่ที่ปลอดภัยอะค่ะอาจารย์
เฮดนะครับหรือหัวหน้าของทีมที่สองสีเหลืองแล้วก็สุดท้ายทีมสีเขียวมาเลยครับ
สวัสดีค่ะ แว่นณภักดิ์ศรีสุวรรณนะคะ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ ประจำห้องผ่าตัดโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชสุพรรณบุรีนะคะ สำหรับความรู้สึกในการเข้ามาอบรมครั้งนี้นะคะ แว่นก็คือกลุ่ม รุ่นหนึ่งนะคะของ 15 ปีที่แล้วของโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชค่ะ ในครั้งนั้นเนี่ยก็ได้รับการเตรียมนะคะการซ้อมแผนนะคะหลายต่อหลายครั้งจนเกิดความชำนาญกันแล้วจนมีความรู้สึกว่ามีความสามารถในระดับหนึ่งซึ่งได้รับฟังจากอาจารย์ว่าเราแทบจะเป็นแชมป์เลยของประเทศไทย
แชมป์จริงๆ
คือ15 ปีผ่านไปก็รู้สึกเสียใจนะคะที่เรากลายเป็นไม่ได้แชมป์แล้วนะคะก็คิดว่าครั้งนี้ที่มาเนี่ย ก็เกินความคาดหมายนะคะอาจารย์ไม่ได้คิดว่าอาจารย์จะชิงแชมป์มาให้พวกเราคืนได้นะคะแต่ว่าค่ะแต่ว่ามันเหมือน
หวังว่าจะได้
advance นะคะจาก15 ปีที่แล้วที่แว่นเป็นแบบ เป็นเด็กน้อยเลยครั้งนี้คือ advance มากไม่คิดว่าตัวเองจะมาทำอะไรแบบนี้นะคะก็ดูความตั้งใจของทุกคนแล้วมันก็มีสิ่งหนึ่งที่แบบทำให้ทุกคนประจักษ์ได้ว่า ถ้าเราตั้งใจที่จะทำเราทำได้ทุกอย่างเลย นะคะ
จริงไหมจริง โอเค
พวกเราทำได้ทุกอย่างเลยแล้วก็มารู้ตัวอีกทีก็รู้สึกว่า20 คนนี้คือผู้นำยมราชเหรอคะหนูก็เพิ่งรู้เนี่ยแหละค่ะ
ต้องเป็นให้ได้นะครับ
ค่ะ ก็รู้สึกตั้งแต่เมื่อคืนนะคะที่เป็นลูกป๊าป๊า
ครับได้เป็นลูกสาวแล้วอีกหนึ่งคน
ก็เลยแบบว่าลูกสาวก็ต้องไปทำต่อนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะได้ประสานงานแล้วก็ ให้การอบรมครั้งนี้มันไม่สูญเปล่าอะค่ะแล้วก็เราก็จะพัฒนาแล้วก็ให้ยมราชเนี่ยมันปลอดภัยขึ้น นะคะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ทำเพื่อบ้านเมืองทำเพื่อโรงพยาบาลผมต้องขอขอบคุณไปถึงท่านผู้อำนวยการนายแพทย์ชัชรินทร์ ปิ่นสุวรรณ ซึ่งเป็นคนนำทางเป็นคนเชิญผมเข้าไปอบรมโรงพยาบาลเมื่อกับ20 ปีที่แล้วแล้วก็อบรมต่อเนื่องมา15 รุ่นที่ผมบอกว่าเป็นแชมเปี้ยนเพราะว่า ท่านผู้อำนวยการชัชรินทร์นั้นท่านเห็นความสำคัญและมองการไกลมองว่าในอนาคตของโรงพยาบาลมันจะมีตึกสูงขึ้นมันจะต้องมีวิธีการจัดการในทันทีในวินาทีแรกที่เรียกว่าเป็น ERT แล้วท่านก็เชิญไปจนในที่สุดแล้วครบ15 รุ่นแต่หลังจาก15
15 รุ่น
รุ่นแล้วท่านอาจารย์ชัชรินทร์ท่านเกษียณ
ใช่ค่ะ
พอท่านเกษียณเสร็จเนี่ยคนที่เข้ามาบริหารใหม่ก็ไม่แน่ใจมีความคิดอย่างไรแต่ไม่ได้ต่อยอดมาตั้ง7 ปีเนาะ
7 ปีค่ะ
หายไป7 ปีตอนนี้ท่านผู้อำนวยการท่านนี้และคณะกรรมการบริหารต้องปรบมือดังๆให้อีกทีหนึ่งนะครับมีความคิดว่าต้องต่อยอดงานของท่านผอ.ชัชรินทร์และก็โรงพยาบาล ที่จังหวัดสุพรรณบุรีคือโรงพยาบาล
เจ้าพระยายมราช
เจ้าพระยายมราชให้กลับมาเป็นแชมเปี้ยนของโรงพยาบาลปลอดภัยในประเทศไทยให้ได้ใครเห็นด้วยชัยโย
ค่ะ ใช่
โอเคขอบพระคุณครับขอบคุณมากครับก็วันนี้นะครับคณะกรรมการของสมาคมฟาร่าซึ่งปัจจุบันนี้เรามี
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
คณะทำงานที่เรียกว่าสภา ERT ประเทศไทยขอบคุณไปแล้วนะครับ ผมยังมีโอกาสที่จะให้ท่านโรงพยาบาลอื่นๆอีกสัก 9 โรงวันนี้เราจะขอมอบอุปกรณ์ที่เรียกว่ารอกหนีไฟเอามาเลยจะทันไหมครับเอามามอบให้เลยนะครับเป็นการเนื่องจากว่าโรงพยาบาลนี้มีความใส่ใจมากเราก็จะมอบอุปกรณ์มูลค่า 18,000 บาทให้ผมจะให้กับโรงพยาบาลที่สนใจติดต่อเข้ามานะครับซึ่งมันมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างที่ท่านก็ต้องคุยกับเจ้าหน้าที่กันแล้วกันนะครับแล้วก็เราจะมอบให้ด้วยอย่างครั้งนี้อาจจะไม่ได้เตรียมไว้ที่สดๆนะครับเดี๋ยวเบื้องหลังเราก็จะมีการมอบให้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการไลฟ์สดในครั้งนี้แล้วก็บอกได้เลยนะครับ โรงพยาบาลมีความจำเป็นที่ต้องจัดการได้ทันทีในวินาทีแรกเพื่อเจ้าหน้าที่อันดับหนึ่งนะฮะ ผมพูดเรื่องจริงคือเจ้าหน้าที่ต้องปลอดภัยก่อนแล้วต่อจากนั้นก็คือผู้มารับบริการ โรงพยาบาลที่ทำให้เห็นชัดเจนวันนี้คือเจ้าพระยายมราชปรบมือให้ทุกคนด้วยครับ
บายบายขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ